ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຂຶ້ນຈາກກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວກໍຊິມາເອົາປາຢູ່ໃນນາລີທຸກຄົນ
ນີ້
ນາລີກໍຄື ປາປ່ອຍໄວ້ປະມານ10ຖົງ ເອົາຢູ່ມັນ ເອີຍ ໂອ້ໂຫຢູ່ເທິງ ງຸ້ມບໍ່ພະ
ເອົາเลยป่ะ
ผมเอาผมบ่ได้ดอก
ໂອ້ໂຫ
ເຮີ້ຍໂຍ
โอ้เรียกเยอะเยอะ
ເອີ
นี่
ຮຽບຮ້ອຍ
มามา
ເອົານ້ຳໃສ່ປ່ະນີ້
บ่
ມັນ <laughs> ປາໃນຄຳທຸກຄົນ ຜູ້ດົງໄອ້ຜູ້ພໍ່ຜູ້ແດງໆຜູ້ເດເຫັນບໍ່ ດຽວຄົມມັນແດງໆອະເດຮະ ເມື່อກີ້ນີ້ແດງໆນີ້ ເຫັນລັງມັນຢູ່
ปลาขาวบ่
ເອົາແຕ່ປາໃນໄປຍັງ
เอารถไปเอา
ປາປາກ ໂອ້ຕົວໃຫຍ່ວ່າປາປາກ ແມ່ລົງມານີ້ແມ່ເຈົ້າ ນີ້ ໃສ່ກະໂບກທຸກຄົນ ບໍ່ຢາກບໍ່ລົງ ເຮີ້ຍ ໃຫຍ່ບໍ່ໂຍ
หาปลาปลา
ໂອ້ນີ້ເຫັນຫົວຫຼັງມັນນີ້
อ่ะ ลำเนาะสักไงเนาะ
ໃຫຍ່ບໍ່ໂຍ ວ້າຕົວນີ້
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ໃຫຍ່ເວີຍ
ตักน้ำที่ใส่แห่มันจะโกงออกฮะ สิน
บาทเดียวมัน
ເອີເອົາ
พูดมันไปพูด
ບໍ່ໄດ້ບໍ່ໂຍ ນີ້ພັງເມົາ
พี่น้องแห่
โอ้ใหญ่ดิสิ
ນີ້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 ໂຍນີ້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 ໂຍນີ້ນີ້
เอ้ยอาจจะได้เราออก
เดี๋ยว เรียบร้อยโอ้เหลืองเต็มเลย โอ
ตัวนี้ใหญ่ดิ้นะใหญ่ดีตัวนี้ รับที่เส้น
อ๋อใหญ่เลยตัวนี้ พอแล้วพอไปยังพอไปยังหลายล้านเลยบ้าง
นี่ตัวนี้ยังไง
นี่
เฮ้ย
อ๋อ ถูกใหญ่เลย
ชนะจะชีพเลยเลย พอแล้วโยก
เดี๋ยวพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาไปกินอีก
ผมแลตัว
โอ้น้ำมันโยกกับตัวใหญ่หนึ่ง
ใหญ่นี่ก็ได้
พอแล้วพอแล้ว ออกแห้ง
ก็โชว์อยู่
ที่ปลายเลย
มันลายเลยได้ฮะ
เออ ลา
พอพอพอแล้วพอพอพอ
คนเขาต้องหลับ อันนี้ให้นี่
พอแล้ว
พอพอพอปล่อยปล่อย
ยังมันหลายไม่ไง
พอแล้วพอแล้ว แลนตะเภาแฮเลยทุกนี่นี่นี่ป๊าทุกคน ໂອເຄ ໂອເຄ ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ປ່ອຍ ປ່ອຍ ປ່ອຍ
สุดยอด มันไรเกิน
ปลามันตายเนี่ยมันตายแล้วครับปล่อยมันบ่มีน้ำมันน้ำห่อน ปล่อยให้นี่สี่ถุง ปล่อยให้มันหา ของคนพอแล้ว
ປາມັນປົບທຸກຄົນ ມັນເວລາເຮົາປ່ອຍ
ครบแล้ว เฮ้ยถึงคนเรื่องนี้
ເອົາຂຶ້ນແລ້ວໂຍ ພໍແລ້ວນ ະ
พอละพอละได้
ນີ້
ว่าดูสิอยู่นี่ ว่าเดียวเท่านั้น
ມຶງຈະວ່າຍັງມັນເລີຍ ມຶງຈະວ່າເອົາຍັງເລີຍ
บ่ละบ่บ่ อันนี้เดี๋ยวผมจับ
ເອົາຖືກອີຫຼີ ພໍ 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 ເອົາອອກ ຊິໂຍນໃໝ່ລົງແລ້ວ
พอละพอละ มาแก้ไขเลย
ໂອ້ ເຫັນຮອດລັງ ເຫັນຮອດລັງມັນ
บ่ยาวพอละไม่ควรนะ
ໂອ້ ທຸກຄົນ ດຽວໂຕໃຫຍ່ອີຫຼີເດ້ນີ້ ຈັ່ງເຫັນຮອດລັງມັນນີ້
จับเบิ่ง
ยังน้อย
ໂອ້ຍ ຕົວລະນີ້ ນີ້ ນີ້ ນີ້
ได้ดอก
ໂອ້ ພີ່ ພີ່ ຢູ່ພີ້ ມີແຕ່ລັງປາປາກຢູ່ບໍ່ ພີ່ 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 ປໍທີ່
ปากมันนักได้ปาก
ພີ່ ນີ້ເຫັນຮອດລັງມັນນີ້
แฮบ่เห็นแหละ
ອ່ະ
ใช่ป่ะ
ຢູ່ວາງຫັ້ນ ວາງຫັ້ນນະ ປໍ ທຳໄມນີ້ເນາະ ໂອ້ ດີເລີຍທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ ນີ້ ນີ້
ไม่ใช่เลยพ่อ
นี่มันแตกขึ้นมาคือหมดแล้วปลาปาก
ໂອ້ໂຫ
น้อยอันนี้
ໂອ້
พูดเอาพูดเอา
ມີແຕ່ລັງປາປາກນີ້ ນີ້ ນີ້ ເຂົາຍັງເຫັນຢູ່ນີ້ ນີ້ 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 ເຫັນຮອດລັງມັນນີ້ ນີ້ ນີ້
ป้าพี่มันแตกขึ้นมาคือหมดแล้วพี่ มันบอก
ເຫັນຄູ່ລັງມັນ ໂອ້ ຈຳປາປາກນີ້ຍັງຫຼາຍຍຸກຢູ່
บ่เห็นแหละ แฮบ่เห็น
ອ່ະ ແຮເສຍແຫຼະ ມຶງເຮັດຈັ່ງໃດຊັ້ນນະ ໂອ້ ປາຕົວນັ້ນເພິ່ນເລາະເລື້ອຍໆ ວ້າ ບັກບໍ່ດີເຫັນນີ້ກໍໄລ່ຄຸບອີກແລ້ວ ອັນນີ້ ເບິ່ງໃຫ້ຈັບເບິ່ງແໜມເປັນຈັ່ງໃດ ເອີ ໄດ້ເລີຍ
เป็นแค่นี้
ມັນຫຼີ ໃຫ້ໄລ່ລົງແມ່ ໄລ່ລົງ ໃຫ້ທຸກຄົນ ເອົາປາໃນໜ້າ ພໍໄດ້ກິນແລ້ວກໍເມືອ ອໍ ໂທ້ ແມ່ບັກໃຫຍ່ເລີຍ ໂອເຄ ໂອເຄ ໄປ ໄປ ໄປ
ເອົາມາແມ່
เดี๋ยวเรื่องนี้
ນີ້ບໍ່ ໂອ້ ນີ້ທຸກຄົນ
พูดบ่
ນີ້ ນີ້ ມັນເປັນສີຕົວໃນກ່ອງນີ້ ເຫັນໄດ້ບໍ່ ນີ້ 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 ມັນເປັນສີສົມໆ ທຸກຄົນ
ต้องมัน มันสิลงมาดอก
ມັນຢາກແລ່ນຂຶ້ນບໍ່ແມ່ ໂອ້ ມັນເຫຍື່ອຕາຍແລ້ວ ປ່ຽນໄປຍັງວະ
เอาหน้าแม่มันพูดไม่ได้ คือว่าบ่อยากปะมัน
ນະ ຮຽບຮ້ອຍ ອາຫານທ່ຽງ ໝາກໂຄເດ້ນີ້ທຸກຄົນ
โอ้ย เดี๋ยวนี้จะคืนเพื่อนอีกแล้ว
โพมันคือ
บอกอยู่ในป่า
โพมันขึ้นไปป่ะ
ปลาเขา ไม่ได้
โพ มันคือหมกโพทุกคน ขึ้นแต่เกี้ยวเขาหาปลา วานเอาปลา ได้อยู่ ไปขึ้น โอเคทุกคน โอ้ไหน ผีปลามันปกคุณผีดำ ปกคุณ ไปโดนปลาเหล่นเลยทุกคน
ระยะ
โอ้
ป๊า
ได้เห็นหลังมัน
เอาขวดนี้มาแล้ว
โอเคทุกคน คลิปนี้ก็เป็นการ หากินหาอยากได้เท่าหน้านะ ของกินก็ ประมาณว่าตู้เย็นบ้านนอก <laughs> อยากก็มาตึกแฮเอาจริงๆนะ ก็คือปล่อยปลาไว้ในหน้า เวลาเกี่ยวข้าวก็เอาขึ้นมากินซึ่งการที่ปล่อยปลาอยู่ในน้ำมันก็มีผลดีอย่างหนึ่งก็คือมันใหญ่ไว เกี่ยวข้าวแล้วก็พอดีได้กินแล้วนะ
เอ้ยเอาเลย
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปบ๊ายบาย